สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเข้าร้านเอเชีย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Hvem er Du skal vi
ฮะ อันนี้เจ้าของร้านนะคะอดุฟรา
Sri Lanka.
ศรีลังกานะคะ เจ้าของร้านเอเชียเมืองนำซุดเรานี่เอง สวัสดีแล้วดูมาเสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แกบอกว่าแก27 ปีนะคะ 27 ปีค่ะ
ไม่เบานะแม่
หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้ว จะกินอะไรดีคะเนี่ยเรา เอ้ามะม่วงวันนั้นไม่ได้กินกับเขาเลยเขากินกันหมดแล้วมั้ง
ที่ไหนอะ ที่บ้านแม่
พี่ปองแกซื้อ เดี๋ยวนะคะ
เสียฝาก
แก้วมังกรก็มีนะคะ แต่ว่าน่าจะแพงอยู่นะแก้วมังกรเนี่ย
Jeg ser med deg, du kommer lang tur, ikke sant?
แก้วมังกร
Ah, ni. Ja.
นี่ <laughs>
Yesterday husband just coming.
อันนี้นะคะ อยากกินค่ะ มีเม็ดกระถินด้วย มีเม็ดกระถินด้วยค่ะ อยาก อันนี้อยากกินนะคะ
ข้าวเหนียว
อู้อูแล้วก็เม
ข้าวเหนียวเพิ่งเอาไปเหรอ
็ดกระถินนะคะ
มันจะหมดแล้วไง
อ๋อมันจะหมดแล้วแต่ที่บ้านแช่ไว้แล้ว
เดี๋ยวขอ
แช่ไปแล้วแช่ตั้งแต่เมื่อคืน
เม็ดกระถิน2 อัน
เอ้า
ต้นหอม นี่เลยค่ะ ราคาสตอนะคะแพ็คหนึ่งเนี่ยคือ35ของเยอะค่ะ ของเยอะ
Ja, jeg har lås. Stor, ja. Og så kvitt jeg har også.
คานาเซต
Ja.
เอาวางไว้ข้างๆรัศมีเดนนามิน
เผื่ออะไรอ่ะพี่ปอง
เดนนามิน
เออประเภทไหนไม่รู้
อันนี้ เดี๋ยวนะคะ อันนี้อร่อยอยู่นะ พี่ปองที่พี่ปองซื้อไปอะรสต้มยำไหมพี่ปอง แบบเนี้ยรสต้มยำปะที่พี่ซื้ออะอันนี้เหรอ
ซีฟู้ดแล้วก็มีธรรมดา
อันนี้รสไก่ทอด spicy ค่ะ
Chicken smoke.
Chicken smoke I
Barbecue.
will have ต้มยำ
เอาไปแล้วหนูจะแพ็ค
Barbecue.
มีต้มยำไหมรัศมี
ปิดไว้อ่ะ
Tom yum.
Det er bare én original.
โอเค
Jeg har to typer.
พี่ไปซื้อที่ไหนอ่ะ
To typer. Hvor er han da?
ที่นี่ไม่มีใช่ไหม
Vent litt, jeg kan hjelpe.
อ่าไป
Ser du?
น้อง
เสียค่ะ Have Boy ก็มีนะคะ ร้านนี้มีทุกอย่างเลย ถ้าเราอยากได้อะไรบอกแก แกจะซื้อ แกจะสั่งมาให้นะคะ ออเดอร์ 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 ซีฟู้ดนะคะ ว่าจะซื้อ ตีนไก่ก็มีค่านี่เลยค่ะ ดูอย่างอื่นบ้างค่ะ มีทุกอย่างนะคะข้าวเหนียว อยู่ที่ว่า น้ำจิ้มซีฟู้ดไหมนะคะ ไหม
ก็เสียหันสิแต่ฮะ Jeg skal kjøpe noe han ringte mamma. ปิดก็ได้จะได้สะ ใส่ทะเบียนเพียบเยอะ
คิดค่าเสียหาย
ให้
<laughs> คิดค่าเสียหายบอกให้ ตลกนะเราอ่ะรัศมี
ให้ก็เอาถุงใส่เลย
ฮะรัศมี
Snart pratar taispråk.
รัศมีตลกนะเราอ่ะ
Luknar
<laughs> ตลกนะเราอ่ะ
Ja.
เพื่อนค่ะเพื่อน
Jag vet inte, men jag tullar du mig.
<laughs>
เราไปบ้านเลยเนาะเดี๋ยวไปนึ่งข้าวรอ
เออไปเลยเดี๋ยวว่าไปรับนางเอง มันคิดตังค์นะคะ อย่า ไว้อ่ะ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ สาววาวา
ก็พี่น้อยสงสารนะพี่น้อยต้องมาทำให้
by Norway ก็ไปออกกำลังกายกันเสร็จแล้วก็มากินส้มตำต่อค่ะ
พี่น้อยบอกว่า
นี่ก็คือตำบักฮุงแบบอีสานบ้านเฮาเด้อ เบิ่งเนาะ
มาถ่ายเธอมาถ่ายที่นึ่งข้าวเหนียวหน่อยดิ
เออ
เฮาก็มีข้าวเหนียวพร้อม
ข้าวเหนียวเขาน่ารักเนาะ
อยู่เมืองนอกเอ้ย
เฮ้ยขอโทษนะคะ
อันนี้นะถ้ากินกาแฟกับไอ้
หมอทอดมาทอดจ้ะ
กินกาแฟ
เอาอันนี้ถ่ายหรือยัง
นึ่งข้าวเหนียวกินกับส้มตำนะคะเรามีกระติบข้าวด้วยเด้
ถ่ายแล้วแม่
กินกาแฟกับอันนี้นะสุดยอด
อยู่เมืองนอกมีทุกอย่างนะจ้า
จะได้รู้แต่
คืออยู่บ้านเฮาเลย
นอนเฝ้าส้วม
ยัง
โอเคกดแล้วกดแล้ว
เหลืออยู่อันนึงเด้อ
ส้มตำนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ใส่กินเลย
ตำเก่ง
ไม่กระถิ่นแบบว่าดีงาม อุ้ยเขาไม่ผักมันยังเหลือไหมเนี่ยยังเหลือเยอะไหม
เหยื่อเลอะเออเหยื่อเลอะเหยื่อเลอะ
ผักอ่ะ
เหลือค่ะ
ผักอะไรผักไทยอ่ะ ก็เยอะอยู่นะ
เหลือเหยื่อเยอะอยู่
เยอะอยู่ แต่ถ้าเธอไปไม่ไปถึงวันนี้ก็พรุ่งนี้อาจจะไม่เยอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแค่บอกเฉย
พรุ่งนี้ยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่มันก็ยังสวยอยู่ไงถ้ามันเหมือนสีไม่สวยแล้วก็เหมือนมันไม่เยอะเด้ล่ะ เออ เป็นบ่ล่ะ พริกกับเบิร์ด พริกสดก็ไม่มีพริกหมดเหมือนกันที่บ้าน
นี่เลยค่ะ
ซื้อมาแซ่ฟิตไว้
อือหือ
เมืองไทยเหลามา
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้ากินตำบักหุ่งน้ำกันจ้า
อาเจอาขาเนื้อเมื่อนั้น อ้าวให้ตังค์ใช้อันนี้ค่าเป๊ปซี่
ไปไหม
ค่าสไปซ์แพ็คนั้น
ต้องให้พี่
โอ้พี่ปองวิบพี่ปองวิบไปให้เลยฮะ
อันนี้ค่าสไปซ์
พี่ใจให้แฟนพี่ใจหาบ้านแล้ว
อ๋องั้นก็ให้
หมดเลยใช่ไหม
ก็ต้องให้พี่
เอองั้นให้พี่ปอง
พี่คนเดียว
140
ก็ค่าเนื้อ 140แล้วก็ค่าส
เขา จ่ายเงินกันค่ะ
เข้าใจ
ไปซ์ใช่ไหม
เออค่าเนื้อที่ออกกันนะ145ร่วมเบิดอ่ะ
เออแล้วก็ค่าสไปซ์อีก
140 เป็น
ค่าสไป 140
ร้อย
280
เอาไป
280
300ให้ติ๊บ
สูตรสำคัญพ่อแด
มีให้ติปด้วยนะ
โอ้นี่400เอาไป
ใจดี
เอาไม่ต้องทอน
ใคร นั่นนะ ใคร ถ่ายยากเดี๋ยวไม่ค่อย
วันนี้ นี่แหนมเจ้าแหนมที่เจ้าทำเหรอ
จ้า
ชิมก่อนนะ
ชิมนี่ยังไม่ได้ชิมเลยนะเพิ่งกินกับเพื่อนได้เนี่ย
ชิมก่อนนะคะ
แบบคือเก่า
แต่คือเก่า นิสัยแต่คือเก่า
เลิศดีงามค่ะ
แต่คือเก่าบริเหตุปกติ
อร่อยแต่ว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยวเหมือนเราเก็บไว้นานๆไงแต่อร่อยกำลังดี
ยังไม่เปรี้ยวบ่
เนี่ยเอ้ยเปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวอยู่สามหมื่นได้เห็นไหมเธอชอบเปรี้ยวใช่ไหมอันที่นั่นไปให้กิน
เปรี้ยวอยู่ หนูเป็นคน กินเปรี้ยวไง
จังสันน่ะใส่แตงตำแตงนะมันใส่สองลูกไปนะ
อยากจะของมันมีอันเปรี้ยวกินหลายนะซื้อมะนาวมาทุกอาทิตย์
อร่อยนะคะ มาดามมาดามทั้งหลายนี่แหละค่ะถ้าว่างๆก็จะกินกันอย่างนี้ออกกำลังกายมาแล้วก็เรา
ทั้งหลัง
กิน
ก็ไม่ต้องคิดมากไงเรา เนาะ
อันนี้ทอดแบบไร้มันใช่ไหมคะ
ไรมันอันนี้
ตรงไหนคะ
เอาใช้
กระทะใช้น้ำมันแต่มาหมูน่ะมัน
ใช้กระทะ ว่าอันนี้ไปเก็บ
เอาข้าวเหนียว
ก็สวยก็มีนะ
เปิดหม้อข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเหรอเนาะ
โอ้ ถามหน่อยมันเข้ากันไหม
เราก็กินทุกอย่างที่มีเหมือนเดิม
เข้าก็ไม่รู้เข้าอะถ้าจะกินเข้าในปาก
แซ่บคือเก่า
อืม
ข้าวเหนียวไม่ต้องกินเยอะนะ ว่า
เดี๋ยวเอาไปถ่ายมุมนู้นให้
อืม
น้ำตาล
โอ้สแตมป์ไปสแตมป์
ไม่ต้องกินเยอะน้ำตาลมันเยอะ
มุมนี้สวย
ซูมมาหน่อยซูมมาหน่อยค่ะ
ถามเพื่อนไหมว่าเพื่อนไม่ได้เกี่ยวนะน้ำตาลหรือไม่น้ำตาลอ่ะห่วย
อื ม
ไม่เดี๋ยวหนูกินเองไง
บอกตัวเองใช่ไหม
ใช่
อือหือ
แซ่บไหมคะ
อือหือ
พร้อมกินค่ะ
ของกินค่ะ
เอาก่อนให้หน่อย มาละมาละ มาละที่มาก่อน ได้
มาเดี๋ยวเขาแม่กินข้าว
ประมาณมาแต่งเก่งในบ่นะว่า
ฮะ
มาแต่งเก่งใน
จากแล้วบ่ได้เบิ่ง
มาแต่งเบิง มันไม่เห็นหมกหัว
หมกหัว
อืม
เมื่อวานผัวขอยใส่อันบ็อกเซอร์
มีการบอกให้หมู่ไปเบิ่งผัวเจ้าของเนาะ
หอมซับ หอมซับทับ ปกตินางจะใส่กางเกงยีนทับตลอดแล้วเมื่อวานนางใส่บ็อกเซอร์เดินในบ้านหอมซับ
จะถอดกางเกง
ป๊าป๊าทำไมไม่ใส่บอก
หืม
ไม่ใส่บิ๊กซ่าไปนะ
บ้าง บ้างไม่ใช่เรานะ
เหมือนกินปลาจ่อมไหมรสชาติเหมือนปลาจ่อม
ใช่ ไทยอะไรนะไทยอะไรนะไทยจังหวัดอะไรนะลพบุรี หนูว่า หนูอยู่ที่ไหน
เป็นยอ
ถาดหนึ่งนะคะสี่คนหมดเกลี้ยงตับ
มีผัวหรอ
ต่อด้วยมะม่วงค่ะ
เดี๋ยวแม่นั่งกิน
ไม่เข้าห้องน้ำก็จักสิว่าจังไดล่ะเด้อบัดนี้
อ๋อเป็นคน
ดูดูดู
ดูสิ
เท
เอาตักอีกตัก
เทเลยไหม
เทเลยเทค่ะเอายกเทเลยพี่ปองยกเทให้นางนะ
อ่ะสาดสาดสาดอ่ะวิทวิทน้ำวิทน้ำ
เอาสาดสาดสาด ไม่วิทย์นะสาดไปเลย
อ้าปากเออจบจบไหมจบ
จบจบค่ะจบ
จบอันเนี้ยจบ
จบค่ะ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวจริงค่ะ
เออ แล้วก็แม่ส่งเอาเลขบัญชีมาให้หน่อยสิ เลขบัญชีแม่
เออออกไปข้างนอกไปเขียนคิ้วเขียนปากหน่อยเมื่อกี้
เออ
กลับมาเหนื่อยเลยเหนื่อยเลยเสียง
สวย อ๋อ
แหลมเลย
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ
เสียงแหลมเลย เป็นไงบ้างเราอ่ะ
ก็เวลาเนี่ยหลังจากให้คีโมเมื่อวันมาเมื่อวันอาทิตย์อ่ะ วันจันทร์ก็ไม่เป็นไร วันอังคารตอนกลางวันก็ไม่เป็นไรแต่ว่ากลางคืนเมื่อคืนเหนื่อยนอนไม่หลับเพลีย กินไม่ได้
อืม
แล้วก็วันนี้ก็มีอาการเพลียทั้งวัน
อืม
เสียง
อืม
ได้ยินเสียงไหมเสียงก็จะไม่เหมือนเดิม
เสียงเหินเสียงเหินแม่เสียงเหิน
ให้กี่ตอนนี้ให้กี่รอบแล้วคะเหลืออีกกี่รอบเนี่ย
สามรอบจ้ะสามรอบหรืออีกห้ารอบ
โอ้ให้เยอะเหมือนกันเนาะ
ให้เยอะพูดนั่นแหละประมาณเดือนสิง
ทั้งหมด 8 รอบ
ใช่
หา
ว่าของวาให้หกรอบ
อ๋อ หกรอบ
มัน มันอยู่ที่อาการ
ถ้าให้ อ๋อให้หกรอบแล้วก็คือหลังจากหกรอบเขาก็ตรวจใช่ไหมตรวจอีกรอบนึง
ใช่ค่ะก็ทีนี้ก็เขาก็จะเช็คคอยcontrol ประมาณ
อ๋อ
2 เดือนครั้ง2 เดือนครั้ง ประมาณ
อ๋อ
ห้ารอบหรือไงวะไม่แน่ใจแล้วทีนี้ก็จะเขาก็จะเลื่อนไปเป็น4 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วถึงได้ครึ่งปีค่ะ
แต่หลังจากให้ แต่หลังจากให้หกครั้งแล้วก็คือไปตรวจก็ไม่เจอใช่ไหมไม่เจอมันกลับมาอีกเนี่ยเนาะ
ไม่ของวาก็คือตรวจ ไม่เจอเลยค่ะไม่เจอแล้ว
อืม
เพราะว่าถ้าเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะถ้าเราอันมันก็เพราะว่า มันอาจจะอยู่ที่ต่อมน้ำเหลืองตรงไหนมั้งคะวาก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าของพี่
ก็ต้อง
ต่อมน้ำเหลืองที่
ทำซินแล้วก็รักแร้ แล้วก็ในช่องท้องแล้วก็
อืม
ขาหนีบ ในช่องท้องนี่มันติดกับเส้นเลือดใหญ่เลยแต่ว่ามันไม่ได้ลามหมอบอก
ใช่ถ้ามันไม่ลามก็ถือว่าเป็นผลดีอะค่ะก็เรารักษาดูแลตัวเองดีๆก็กิน
ใช่
พวกอย่างพวกผักนี้ก็ลวกหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าสารเคมีมันเยอะเนาะบ้านเราอะ
ใช่ใช่ตอนออกจากโรงพยาบาลหมอเขาบอกว่าไม่ให้กินผักดิบนะรอบแรกกับรอบสองอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กินท้องเสียแต่เที่ยวนี้ไม่กินเลยท้องไม่เสีย
ค่ะก็เวลาจะกินพวกอย่างบล็อกโคลีอะไรพวกเนี้ยบล็อกโคลีมันก็จะดีก็พี่ต้องต้มน้ำร้อนแล้วพี่ก็เอาไปลวกมันหน่อยไม่ใช่ว่าลวกจนสุกนะคะลวก
จ้ะ
ลวกเพื่อ
ลวก
แช่น้ำเกลือก่อนแล้วค่อยไปลวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ก็นั่นแหละค่ะคือว่าจะ
วันนั้นก็ถามกุ้งอยู่ว่าอาหารการกิน
เราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนเราคิดแค่
ว่าอาหารการกิน
วันนี้กับพรุ่งนี้ให้มันดีที่สุดก็พอเพราะ
จ้ะ
ถ้าเราคิดถึงอนาคตมันจะทำให้เราจิตตก
ใช่ อืม
ก็ นั่นแหละค่ะโอน เอาขอหมายเลขบัญชีค่ะเดี๋ยวว่าจะโอนไปให้ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
แม่
ค่ะขอบ
มากนะคะ
เออ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแม่ส่งมา
ก็เพราะว่าที่แรกว่าตั้งใจว่าจะโอนให้ มูลนิธิมะเร็งที่ว่าตั้งใจแล้วทีนี้ พอดีเห็นพี่กุ้งบอกว่าก็เลยบอกเอองั้นก็ให้พี่แล้วกัน <coughs> พี่จะได้ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ทำงานด้วยก็เออก็ถือว่าก็ดีเพราะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ได้บุญเหมือนกัน
อืม
<laughs> แล้วก็สายตรงเลยทีนี้
ขอบคุณมากค่ะขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
<laughs> สาธุค่ะก็ขอบคุณ
แรง
ขอบคุณเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะคะเนี่ยต้องขอบคุณเพื่อนๆทาง
อ่า
YouTube ด้วยที่ผลักดัน
ค่ะ
ผลักดัน <laughs> สาววาวาอืม
ให้มาถึงจุดนี้ <laughs> โอเคขอบคุณนะคะส่งบัญชีมากับพี่กุ้งนะคะเดี๋ยวหนูจะให้น้อง
โอโอเคแม่
ค่ะ
สาวหนูจัดการให้
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่าโอเคแม่บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ก็ ภารกิจของวาที่ตั้งใจ น้อยโทรมาพี่ปอง ก็คือ ว่ามีความตั้งใจตั้งแต่ยังไม่ทันได้ ตั้งแต่เริ่มเข้าทำ YouTube นะคะแล้ววาก็จะ
เออ
คือ
แล้วก็
ครั้งแรกว่าจะบริจาคให้กับศูนย์มะเร็งแห่งชาตินะคะที่ว่า เพราะว่าเคยเป็นมะเร็งมาก็เลยอยากจะบริจาคเงินก้อนแรกแต่ทีนี้พอได้คุยกับพี่กุ้ง
อ่าฮะ
พอได้คุยกับพี่กุ้งแล้วพี่กุ้งแกบอกว่าพี่อะไรนะ
มีพี่ที่พี่รู้จักระดับถือ แกเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็คุยให้วาฟัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้ว แล้วแกก็ไม่ได้ทำงานเพราะว่าแกทำงานไม่ได้
อืม อือหือ
วาก็เลยเอาความตั้งใจนี้จากที่ว่าจะบริจาคให้ศูนย์มะเร็งวาก็เลยขอบริจาคให้กับพี่เขาแทน เพื่อให้พี่เขา ได้มีเงินใช้จ่ายในการรักษาด้วย
อืม
ก็ถือว่าเอาบุญมาฝากด้วยกันค่ะ
อืมขอบคุณวาวาแล้วก็ขอบคุณ
FC ทุกค
FC ทุกคนนะที่เป็นแบบว่า
นค่ะ
เป็นแรงบุญที่แบบว่า ทำให้ บุญตัวเนี้ยเกิด เออขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ
ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นคลิปนี้เราก็ จบกันแค่นี้ค่ะ ก็คืออันนี้เอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ ยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาววาวา by Norway ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย